สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้า ชาแนลนะครับเมื่อเมื่อนี้ ได้รับภารกิจใหม่จากบอร์ดนะครับ เดี๋ยว พี่น้องต้องทาเบิ่งว่า สิเป็นภารกิจอิหยัง มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สด เป็นมื้อไลฟ์สดวันที่เอ่อ มื้อนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคม เป็นวันไลฟ์สด กลุ่มเปิดของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับไลฟ์สดกลุ่มเปิดที่เพจหมอลำแพรวพราวนะครับ แล้ว กว่าเพิ่นสิไลฟ์แต่ละรอบนี้เพิ่นจะไลฟ์ทุกวันเสาร์นะครับ เพิ่นจะไลฟ์ไลฟ์สดทุกวันเสาร์ทุกๆรอบๆของวันเสาร์เลย เป็นกลุ่มปิดโอ้เป็น <laughs> เป็นกลุ่มเปิดนะครับ กลุ่มเปิดบ่ได้เสียเงินเขานะครับ ผู้ใดที่สนใจอยากจะเบิ่งอยากจะรับชม สามารถรับชมได้ที่อัน เพจของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ มื้อนี้ ตื่นเช้าขึ้นมา เขาไปเปิดเบิ่งไลน์กลุ่ม บอสเพิ่นบอกให้อั่นตาตากับเพรีเนี่ย เฮ็ด แต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างหนึ่งเดี๋ยวจังพี่น้องจะไปเบิ่งเทื่อเดียวว่าตาตาได้รับอ่าคำสั่งจากบอสคืออีหยังนะครับจะไปดูกันเลย อันเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็เบิ่งแต่เบิ่งสภาพของพี่น้อง
มาคนเดียววะจ้า ตามาคนเดียวบ่
แต่ยังหัวนะ โอ้ย
มาคนเดียวบ่
ไม่ยังเกาะ
มึงมาคนเดียวบ่
เป็นบ้าบอเขาต้องมาเป็นครูดิ
เออกูผู้ใดล่ะ
ออ พี่เด้
เอองามเด็ดสู
ป้าสู่ทั้งหลัง
ป้า ด อุ
เบิ่งทั้งหลังผู้นั้น้เบิ่งวันเบิ่งหน้าคอย
ยดากเป็นโอนโตนอยู่
อันผู้สาวเขาเบิ่งทั้งหน้านะคะ
เออคือสีงามมาสู
อุ้ยอายเว้ย
เอ้ยว่าต้องอายดอกเพื่อนขอเบิ่งทั้งหน้าเลยจ้า โอ้ยอีห่าฟาดมั้ง
เอา เรื่อยเดี๋ยวนี้
เอามาเอาขอโทษกันเลย
ยาฟาด ยาฟาดที่แตกเบียร์ลงไปแล้วดาเรื่อย
เอามา เอาสอบดิ
แขนมันไปยกข้องไหลบอกเป็นกาเป็นมัดเป็นมัด
นักมวยนักมวยแม่นักมวย
เขียนเขียนอีตากูอยากกินกูเรียกกันไปเที่ยวงานกูอยากไปงานแต่ง
แม่อยากขึ้นไปงานแต่ง
มาตุ่มมัด
เอา งานบวชกับมีก็ง่าย สวยเนาะเป็นตาญาติเนาะ
อย่าว่าจินเด้อค่ะ
เป็นอย่างวะ อย่าดึงอย่าได้ดึงเด้อแขนแห้งน้อยอยู่
ให้เกียรติชั้นดำด้วย อีเดฟซิลน่ะ
เนี่ยรถโยกผล
อันน่ะมา
โยก
อัน ข้าวกัน อันน่ะมาพี่อย่ากด ไม่ด่ามานะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกันนะคะ
ใช่
บอกว่าแกขี้ดังมัน
บัว มอง ว่าเขาบ่ได้ออกไปไสอยู่แล้ว
บ่ได้ออกไปใส่อยู่แต่บ้านเพราะว่าคันออกไปแล้วหัวหน้าเพิ่นบ่ให้เขามาอีกนะ
แม่นอยู่แต่บ้าน แม่นอยู่หลายคนเขาก็บ่ออกไปไสอยู่แล้วนะคะเขาก็อยู่แต่แถวนี้ล่ะอยู่แต่ในบ้านในซองถึงสิหลายคนก็สร้าง
แม่นส่วนมากก็ทุกคนคนคนบ้านเดียวกันนี่แหละเพราะว่า สิว่ามันเป็นเอ่อ คือเนี่ยก็โรงงานแน่อุตสาหกรรมแน่ก็ว่าได้เพราะว่า
อืม
มันก็ซ้ำครัวใหญ่อ่ะบ้านหลังนี้ซ้ำเฮือนใหญ่เลยเฮือนเดียว
แม่น
คิดเบิ่งว่าคนหลายบ่หลายก็ ไฟบ่พอใช้โลด
จะได้ขอหมออะ
ขอหม้อแปลงหลายหม้อแล้ว
แม่นขอหมอสนั่นหวั่นไหวโลด
คือเราไม่ได้ไปข้างนอกนะคะ
เปิดตัวไม่ตลกไม่ของทีมงานแสงทองฟินแลนด์บอนานาแพรรี่
อ๋อ
ไม่มีสักอันน่ะ เบิดแล้ว
ว่าตลกเขาบ่ให้ใจดอก
มันรวยแท้แม่ผมแหมโอ้ยตรงสลวยสวยงามพุ่นน่ะ
ก็แม่สวยอยู่แล้วมึงมีปัญหาบ่
บ่บ่
เบิ่งนักเลง
สวัสดีค่ะ
เอามาหวัดดีเร็วแท้ เอ้ยเป็นยอม โอ้ยพี่น้อง มันเมื่อยคักเมื่อยขนาดเมื่อยโพดเมื่อยโพ ไปแล้วจะว่าเขาแต่งหน้าของข่อย แต่อยากหัวเนาะ จะได้จะข่อยเป็นตลกหัวหน้ากระเด็น ตอนนี้กะกำลังสิเลิกงานแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยว ถ้าเลิกไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวข่อยจะมาไลฟ์ให้โอ้แล้วข่อยจะมาอัดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องหลังจากนี้ก็แล้วแล้วเรียบร้อย เลิกล่ะ เมื่อยขนาดฮ้อนฮ้อน แต่อย่าหัวเนาะ
แล้วก็บ่ลบเลย
ฮะ
ก็บ่ลบเลย
เบิ่งเอาเด้อสภาพ เดี๋ยวเอาขึ้นอีกก่อนมันจะว่าโปกเปื่อยเอาเอาแต่ข้อกับพ่อเนาะ
ตอบน้องบอก มึงเบิ่งกูสั่งนี่หลอกกว่าบาท
<laughs> เอาก็แบวเถอะ
ว่าไม่ให้หมานอน
อีหลีมันแบวมันหน่อยโพด
มันน้อยนะ
แบบแบบแบบรีเจก โอ้ยมันจะเห็นใจอ่ะ
เห็นบ่ไม่เห็นบ่
จะนอนจะที คือแบบว่า ได้รับบทบาทเป็นตลกสาวแสนสวย สวยแห้งเบิง
สวยแล้วบ่นี่
สวยแล้ว
กูงงมากมึงงงสวย
เอ้ย
เอาโทนัสโทนัส
ก็จะ ว่าก็จะมืดแน่สักหน่อย อืมอย่างสั่งนะ
ปรากฏโทนเนอร์บอกขวดทิมพู ปิดมาไว้ก่อนนะคะหล่นจะเอ่อติดเรทนะคะ
มัน มันมีเดีย
นี่ดี ทั้งบนกับศูนย์เดียวเสมอ อ่ะจอกมันจอกจอก
เดี๋ยวขึ้นจอกมา
จอกจอก
อ๋อจอกจอก จอกจอกนะ คือแบบว่าอันตอนนี้บ่อยู่ก็เลยได้รับบทบาทก็เลยให้ให้เล่นแทนให้เล่นท่าน่ะนะพี่น้อง
เรียนไปได้มาเรียนคือบ่
บ่ได้ บ่ได้เล่นถาวรดอกเปิดวงก็เป็นแดนเซอร์คือเก่านั่นล่ะ
เป็นดาวว่าน่ะเนาะ
อิหยังเกาะ
พี่น้องก็ลองเมนมาด้วยว่าตาตาเป็นคือว่า
มันสิคืออยู่ติเอ้า
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับบทระบาดไงแบบมันเล่นแบบ
แม่นเล่นแบบ
เล่นทางซื้อสุกรถ้าใครได้รับบทระบาดอาจจะคือกว่านี้อยู่ด้วยกันละ
มาจับจูดเนาะ
แมน
ก็ตั้งหัวเช้านี้คือ
เพลงแดนมันจะมาตีไปจ้า
บอสเป็นดนตรีซื่ออันนี้คือจั่งมื้อเช้านี่หัวหน้าลง LINE กลุ่มให้แพรรี่กับตาต้าอั่นแต่งตลกเพิ่นว่าเขาว่าข้อยแต่งงามในก็บ่เนาะ
แล้วว่ายังก่อนสู้แต่งงานบ่นั่นแต่งกันก็บ่งามบ่
เออแต่งจั่งใดก็บ่งามดอกว่าซั้น
ฮ่าฮ่าจริงค่ะคุณแม่ฉัน
อีหลีมื้อมีอีกมื้อหนึ่งเดะเนาะ
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะวันนี้
แม่นเห็นเพิ่นว่า
ฝนตกแล้วสดซื้อสดแซ่บก็ดีอาทิตย์ละครั้งก็พอ
อืมเห็นกันเกริ่นไว้อยู่ว่าคอร์สร่งครอทรีอยู่เขาเกริ่นไว้อยู่ว่าพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันมื้อนี้นะแห่ได้ออกหน้าบ้านออกจากหน้าบ้านนิดนึงฝนก็ริน
ออกไปคอนหนาบ้าน
ก็ตกออกไปฮอดหน้าบ้านนี่ล่ะก็หลบเข้ามาเพราะฝนตกฝนตก
แล้วก็ซุกเข้าลงซ้อมเลย
ค่ำ ได้สู่เข้าโรงซ้อมคือเก่าเพราะว่าจุดหมายที่ตั้งน่ะอยู่โรงซ้อมก็เลยฝนตกแล้วมันก็ได้มาสู่คือเก่าได้แสดงอยู่หั้นเลยยาวอยู่หั้นโลดนะครับคิ้วแหมโอ๊ยแต่อยากหัวคักเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็สิฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆจะลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องทุกคนได้ติดตามได้เบิ่งได้รับชมนะครับฝากติดตามทีมงานทุกๆคนนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนในทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับบ่จะเป็นช่องของตาตาช่องอ่าพี่แพรรี่แสงทองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย